น้ำท่วมลุยน้ำดูสภาพรองเท้า ดูสภาพนะคะ ลอกไปซะแล้ว จากรองเท้านางงามกลายเป็นแบบนี้ไปเสียแล้ว รองเท้าจ๋าสู้ชีวิต สู้กับน้ำ น้ำสู้กลับ ดูสภาพ ตกนิดตกหน่อยก็ท่วม เราจะมารีวิวรองเท้านะคะ สภาพ สภาพ เน่าสุดๆ เราคงต้องจากลา ดูสิคะ น้ำท่วม เจ้าเพื่อนยาก เราคงต้องกล่าวคำลากันเสียแล้ว เจ้าเพื่อนยาก ดูสิคะ เจอน้ำเข้าไป ไปดีเถิดหนา ดูสิคะ ลุยน้ำแป๊บเดียว โถโถ รองเท้า รองเท้า รองเท้าเปี้ยนไป สู้ชีวิตนะคะ ชาวกทม สู้ค่ะ